ผีตีสามละครยูทูบชุด เรื่องยาวเขย่าวขวัญ ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนผลิตละครต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง คำเตือนจากเจ้าที่ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักจอมปลวก เคยเห็นจอมปลวกและบางคนก็เคยบอกว่า ในจอมปลวกมีอสรพิษสัตว์ร้ายอย่างเช่นงูตะขาบหรือสัตว์ต่างๆที่อาจจะเข้าไปหลบฝนภายในนั้น และก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ใครไปทำลายจอมปลวกก็มักจะเจอดีหรืออาจจะพบกับอาถรรพ์จอมปลวก ผมชื่อแม็กครับผมเป็นเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัด ก็ได้จากบ้านเกิดมาไกลเพื่อบรรจุเข้ารับราชการที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดนับร้อยกิโลเลย ชาวบ้านส่วนใหญ่ของที่นี่มีอาชีพการเกษตร เป็นเกษตรกร ส่วนที่ทำงานของผม ก็เป็นบ้านพักที่มีสภาพค่อนข้างทรุดโทรมเพราะได้สร้างมาเป็นเวลานานแล้ว สภาพแวดล้อมของบ้านพักปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดอย่างเช่นไทรก้ามปู รวมทั้ง กล้วย ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศบริเวณบ้านพักดูครึ้มตลอดเวลาในความรู้สึกของผม ผมคิดว่า โอ้โห มันน่าอยู่จังเลย อากาศดีมากๆเลยครับ แต่ผมว่าบ้านพักของผมมันดูมืดครึ้มชอบกลนะครับ ลุงเห็นด้วยไหมครับ
<laughs> ไอ้หนูเอ็งโชคดีแล้วได้มาอยู่ที่นี่นะลุงเป็นพ่อบ้านอยู่ที่นี่นะมีอะไรให้ลุงช่วยก็บอกลุงได้เสมอแล้วนะ
ขอบคุณครับลุง ที่ลุงบอกว่าลุงเป็นพ่อบ้านของที่เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรมั่งล่ะครับลุง
พ่อบ้านที่ลุงพูดถึงก็หมายถึงภารโรงนั่นแหละนะ แต่ลุงพูดให้มันดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นเองแหละไอ้หนู เมื่อกี้เอ็งบอกว่าที่นี่อากาศดีใช่ป่ะ เนี่ยถ้าเอ็งเลือกไปอยู่ในเมืองเอ็งก็คงไม่เจอกับอากาศแบบนี้หรอกเอ็งน่ะโชคดีจริงๆแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับลุงผมโชคดีมากเลย หลังจากผมได้พูดคุยกับลุงดีแล้วผมคิดว่าลุงดีแกน่าจะเป็นคนที่อารมณ์ดีอย่างชื่อเลย ก็น่าจะช่วยให้คำแนะนำสำหรับการใช้ชีวิตของผมในการอยู่ที่นี่ ผมคุยกับลุงดีอย่างถูกคอกัน จนใกล้เวลาทำงาน ผมก็เลยขอตัวลุงดีขึ้นไปบนสำนักงานเพื่อเริ่มทำงานในวันนี้ ผมมาถึงที่ทำงานก็ปรากฏว่า ท่านผอ.ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผม ท่านมาถึงที่ทำงานก่อนผมแล้วผอ.ทักทายผมอย่างเป็นกันเอง ก็ทำให้บรรยากาศของการทำงานดูผ่อนคลาย
ตกลง แม็กมาพักอยู่ที่บ้านพักของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับท่านผอ.ผมจะมาขออาศัยอยู่ที่นี่ด้วยคนนะครับ ผมเงินเดือนน้อยกลัวไม่พอใช้จ่ายนะครับ
เป็นสิทธิ์ของแม็กอยู่แล้วล่ะค่ะ แม็กมาอยู่ที่เนี่ยผอ.ก็ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในบ้าน แล้วก็รอบๆบริเวณบ้านพักให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย
ได้ครับท่าน ผมจะรักษาความสะอาดอย่างดี ผมจะทำตามกฎระเบียบบ้านพัก รวมทั้งผมจะทำงานให้เต็มที่ตามความรู้ที่ผมมีครับ
ขอบใจมากจ้ะแม็ก
วันนี้เราได้เรียนรู้งาน รวมทั้งลงมือทำงาน ทำมาทั้งวัน มันก็ทำให้รู้สึกเพลีย เราคิดว่า พอเลิกงานทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว เราต้องรีบอาบน้ำขึ้นนอนเลยดีกว่า เพราะบริเวณที่ทำงานของเรา มันออกมาอยู่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว พอเย็นๆก็เริ่มเงียบลง บ้านพักของข้าราชการก็ปลูกอยู่ค่อนข้างห่างกัน มิหนำซ้ำยังมีต้นไม้ขึ้นหนาทึบ เปรียบเหมือนกำแพงที่กั้นขวางบ้านแต่ละหลังเอาไว้ด้วย พอตกค่ำ เราก็ไม่อยากเดินไปไหน อยู่ในบ้านรู้สึกปลอดภัยดีกว่า <sighs> คืนนี้ ก่อนที่เราจะนอน เราคงจะต้องกราบพระ รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแล้วฝากเนื้อฝากตัวไว้กับท่าน เฮ้ย ดูสิ บรรยากาศมันเงียบเหงาวังเวงวิเวก เงียบสงัดจริงๆ แบบเนี้ย ต้องเอาทางพระทางเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วล่ะ มาทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เช้าแล้ว ตื่นเช้าก็ดีนะ นานๆได้ตื่นเช้าอย่างนี้อากาศดีมากเลย รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานดีกว่า สวัสดีครับผอ.
อ้าวแม็ก มาทำงานแต่เช้าเลยนะ เป็นยังไงบ้าง นอนที่เนี่ยวันแรก มีอะไรเกิดขึ้นไหม
ฮะ ผอ.ถาม มีอะไรเกิดขึ้นไหม มันหมายถึงอะไรครับผอ.ที่นี่มันมีอะไรเหรอครับ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยผอ.มีพิรุธนี่นะ ที่นี่มันต้องมีอะไรแง่ๆเลย เราชักสงสัยซะแล้วสิ
สวัสดีค่ะ ป้าเป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อสวัสดีครับป้า
อ้าว นี่พอดีเลย เอาล่ะ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ ร่วมงานให้นะ อ่ะ นี่ลุงดีที่เป็นพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็มีป้าจุรีที่เป็นแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ
และนี่เจ้าอ้วนเป็นช่างอยู่ที่นี่
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วก็อ่ะนี่ เต้ยเป็นพนักงานขับรถของที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเต้ยครับ เป็นคนขับรถที่นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เอาละแม็ก แม็กก็รู้จักเพื่อนร่วมงานของเราเกือบทุกคนแล้วนะ อยู่ที่เนี่ยผอ.ก็อยากให้ทุกคนรัก แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หนักนิดเบาหน่อย ก็อย่าถือสาหาความกัน อ๋อ ผอ.ลืมบอกแม็กไปว่า นอกจากงานที่เราทำประจำกันอยู่แล้วเนี่ย เนื่องจากว่าที่เนี่ยนะคะ มีเนื้อที่ค่อนข้างมาก และยิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนอีกด้วย ก็เลยทำให้ต้นไม้รวมทั้งวัชพืชขึ้นรก ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ลุงดีอ่ะแกทำคนเดียวไม่ไหวหรอก แล้วก็ทำไม่ทันด้วย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ของที่เนี่ยก็เลยมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือช่วยกันปรับแต่งภูมิทัศน์ แล้วก็บริเวณโดยรอบของสำนักงาน ให้สวยงามน่าอยู่ ช่วงที่ผ่านมาน่ะ งานที่สำนักงานมีเยอะก็เลยไม่ได้ทำ เอาละจ้ะ วันนี้พอมีเวลาบ้าง เดี๋ยวเราไปช่วยกันปรับแต่งภูมิทัศน์ อย่างเช่นตัดต้นไม้ ตัดหญ้าบริเวณรอบๆเขตบริเวณสำนักงานของเรากันนะคะ ก็ให้ทุกคนน่ะเตรียมเอามีดเอาเสียม พร้อมด้วยอุปกรณ์อะไรที่ใช้เกี่ยวกับงาน เอาไปด้วยให้หมดเลย จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาให้เสียเวลานะคะ
เออค่ะค่ะ
ครับผอ.
เอาละ เราพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะ แม็ก เอามีดมาถางหญ้าออกนะ เดี๋ยวถางเอามากองรวมกันไว้ตรงนี้ทุกคนแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นอีก 3-4 วันลุงก็จะเอาไฟมาเผาเอง
ครับลุงดี เดี๋ยวต้นไม้พวกนี้ผมจะโค่นลงมานะ แล้วก็ช่วยกันเอามีดเนี่ยมาสับกิ่งข้างล่างนะลุงนะ
ไอ้เต้เอาเลื่อยมาให้พี่หน่อยดิวะพี่จะปีนขึ้นไปเลื่อยกิ่งไม้ข้างบน
มันได้เลยพี่ พี่เลื่อยข้างบนเดี๋ยวผมจะรออยู่ข้างล่างนะพี่อ้วนนะ
พี่อ้วน ระวังจะร่วงนะ ตัวยิ่งใหญ่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย อ้าว นี่ ขึ้นไปอย่างนั้นนะระวังกิ่งไม้หักนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผอ.ผมขึ้นบ่อยครับแค่นี้จิบจิบครับ
ผอ.ครับ ต้นไม้ต้นเล็กๆพวกนี้ผมจัดการตัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับ รวมทั้งจอมปลวกพวกนี้ด้วย เฮ้ยมันเยอะมาก ผมรำคาญครับ
เฮ้ยเจ้าแม็กไอ้ระวังนะเว้ยในจอมปลวกอาจจะมีพวกงูพวกตะขาบอยู่ด้วยนะเว้ย มันไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ยไอ้แม็ก มีเจ้าที่มีผีด้วยนะเว้ย มีคนแก่เคยพูดให้พี่ฟังตอนที่เป็นเด็กว่าถ้าเราไปทำลายจอมปลวกเราจะเจอผีเจ้าที่ที่อาศัยอยู่ในจอมปลวกด้วยนะ
ไม่มีหรอกอย่าไปเชื่อพี่อ้วนนะนี่มานี่มานี่เดี๋ยวเราไปขุดทิ้งนะขุดทิ้งเลย ฉันจะเป็นคนขุดให้ดูจะเป็นคนขุดคนแรกนี่ไง เอามาเอาพลั่วเอาเสียมมานี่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  อึบนี่นี่นี่ขุดลงไปแล้วโยนไปเลยฮะโยนให้ปลากินซะเลยไอ้จอมปลวกนี่ เอ้าแม็กนู่นจอมปลวกอยู่นั่นเนี่ยเยอะแยะเลยเอาเลยขุดทิ้งให้หมดเลยขุดโยนให้ปลากินให้หมด
ได้เลย เดี๋ยวผมจะขุดเอง <laughs> ดูถ้าจะมันนะ ปุ๊บ เป็นไงล่ะ โยนให้ปลากินเลย
ดูมันดิลุงพวกมันไม่เชื่อ <laughs> เดี๋ยวมันก็เจอดีแง่ๆเลย
<laughs> ปล่อยมันเถอะเจ้าอ้วนมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทุกคนช่วยกันทำงานตามที่ผอ.มอบหมาย โดยไม่ได้เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยจนกระทั่งบ่ายคล้อยผอ.จึงพูดขึ้นว่า
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย พวกเราทุกคนพอแค่นี้ก่อนไหมวันนี้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราค่อยมาทำต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ดีเหมือนกันครับผอ.ดูแล้วพวกน้องๆก็น่าจะเหน็ดเหนื่อยกันมากแล้ววันนี้อุปกรณ์เราก็ไม่พร้อมด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาที่ลับมีดลับเลื่อยมาด้วยนะ
เอาล่ะทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะนี่ก็เย็นมากแล้ว กลับไปพักผ่อนได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมตัวมาลุยกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
เฮ้ย อยากได้คำนี้มานานแล้วครับไปแม็กเราเก็บของกันเก็บของเสร็จแล้วไปหาซื้อน้ำอะไรเย็นๆมากินกันนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าแป๊บเดียวนะ
เร็วๆนะหิวน้ำมากเลยร้อนมากเลยตอนเนี้ย
แม็กก็กลับไปที่บ้านพักเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่นานเขาก็เดินกลับมาหาเต้ยซึ่งรออยู่ ไป เสร็จแล้วไปกันนะเดี๋ยวเราไว้ไปบอกผอ.ก่อนนะเดี๋ยวท่านตามหาพวกเราไม่เจอ เผื่อมีอะไรจะใช้เรา แกเป็นผู้หญิงอยู่บ้านพักคนเดียวอะ
ได้เลย
แม็กกับเต้ยชวนกันไปหาซื้ออาหารมื้อเย็นที่ห่างจากบ้านพักประมาณ2 กิโล หลังจากที่ทั้งสองได้อาหารที่ถูกใจแล้ว ก็กลับมายังที่พัก ส่วนเต้ยไม่ได้มีบ้านพักอยู่ในสำนักงาน ก่อนจะกลับบ้านหลังจากส่งแม็กแล้ว แม็กก็ถามเต้ยว่า พี่เต้ย พี่เชื่อเรื่องพี่อ้วนพูดให้เราฟังเปล่า
เรื่องอะไรวะแม็ก
เรื่องวันนี้ไง ที่เราไปขุดจอมปลวกไปทำลายจอมปลวกโยนลงน้ำให้ปลากินน่ะพี่คิดว่าไงเหรอ
แม็ก มันคงเป็นแค่นิทานหลอกเด็กละมั้ง ผีมันไม่มีจริงผู้ใหญ่เขาก็แค่กลัวเด็กไปเล่นใกล้จอมปลวกเพราะจอมปลวกมันมีงูมีสัตว์ที่มีพิษอาศัยอยู่ แล้วมาโกหกเด็กว่าในจอมปลวกมีผีเจ้าที่ <laughs> เขาไม่เชื่อหรอก
ผมก็คิดแบบพี่นะผีไม่มีในโลกหรอก หรือถ้ามีผีนะผีที่ไหนมันจะเข้าไปอยู่ในจอมปลวก ในนั้นน่ะมันร้อนจะตาย <laughs> พรุ่งนี้ผมเจอจอมปลวก ผมจะขุดทิ้งลงน้ำให้ปลากินให้หมดเลย เพราะถ้าเราโยนลงน้ำปลวกก็จะเป็นอาหารของปลาเล็กปลาใหญ่ที่อยู่ในน้ำเราก็จะได้บุญไปด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่เลยถ้างั้นวันนี้ ขอตัวกลับบ้านไปอาบน้ำนอนพักผ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงทำงาน
โอเคเลย พี่ ขับรถกลับบ้านดีๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเค เฮ้ย แมวอะไรว่าแมวดำมาจากไหนว่าวิ่งตัดหน้าเกือบล้มซะแล้วเฮ้ยอะไรจะซวยขนาดนี้วะเฮ้ยเกือบไปแล้วเรา
กินข้าวอาบน้ำนอนดีกว่า วันนี้เหนื่อยมากแดดก็ร้อนจนตับแทบจะแตกอยู่แล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วเย็นสบายจังเลย ขึ้นไปนอนบนบ้านดีกว่า ขณะที่เรากำลังจะล้มตัวลงนอน เราก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ เหมือนมีใครมาเดินอยู่ข้างบ้านเรา ไหน ลองไปดูตรงหน้าต่างสิ เอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไร หรือว่า เราคิดไปเอง ใช่เราคิดไปเองนี่หว่า นอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า เราพยายามข่มใจไม่คิดอะไรพยายามหลับตา เพื่อให้ตัวเองหลับๆไปซะ มันจะได้ตื่นเช้าๆเราไม่อยากจะนอนอยู่ในบรรยากาศที่น่ากลัวแบบนี้เลย เราพยายามข่มตาให้หลับขณะที่เรารู้สึกเคลิ้มๆกำลังจะหลับอยู่นั่น พลันเราก็ได้ยินเสียงอะไรหนักๆตกลงที่พื้นชั้นล่างของบ้าน เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว มันเป็นเสียงจริงๆเราต้องลงไปดูข้างล่างดีกว่า เอ๊ะเอาไงดีวะแล้วเสียงอะไรอ่ะตกลงที่พื้นชั้นล่าง จะเป็นคนหรือผีกันแน่ ทำไงดีอ่ะลงไปดูก็ได้ลงไปสิวะ เฮ้ยแล้วทำไมขนของเรามันถึงได้ลุกชันอย่างนี้ ยอมรับว่าขณะนี้เราเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ เพิ่งรู้ถึงความกลัวก็ตอนนี้เอง เราก็ค่อยก้าวเดินจากบันไดชั้นบนของบ้านพักเพื่อมาดูว่าข้างล่างของบ้าน มันมีอะไรเกิดขึ้น เสียงสิ่งของที่ตกลงสู่พื้นคือเสียงอะไร จะว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ของเราก็เป็นไปไม่ได้ เพราะชั้นล่าง มันแทบไม่มีสิ่งของอะไรวางอยู่เลย เราเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ ข้าวของเครื่องใช้ จะเรียกว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากเสื้อผ้าเท่านั้น แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเราก้าวเท้าเดินลงมาถึงชั้นล่าง เรารู้เลยว่าขาทั้งสองข้างเราสั่นโดยที่เราควบคุมมันไม่ได้ เอ๊ะข้างล่างทำไมลมแรงจัง หรือว่าฝนจะตก เราใช้ไฟฉายค่อยๆฉายกราดไปรอบๆห้องเพื่อส่องหาสาเหตุที่เราได้ยินเสียงวัตถุตกลงที่พื้นหนักๆเมื่อสักครู่นี้ เราฉายไฟซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้แน่ใจ ชั้นล่างซึ่งเป็นห้องโถง ขณะนี้มันก็ยังเป็นห้องโถงโล่งๆ แม้แต่เก้าอี้สักตัวก็ยังไม่มี แล้วเสียงที่เราได้ยินเหมือนวัตถุหนักๆตกกระทบพื้นมันคืออะไร เราก็ตอบไม่ได้ ถ้าไม่ดีแล้วเรารีบขึ้นบ้านดีกว่า แต่ก่อนขึ้นชั้นบน เราขอยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ท่านช่วยคุ้มครองเราด้วย พอไหว้เสร็จเราก็รีบกระโจนขึ้นชั้นบนไปนอนตัวสั่นอยู่ในผ้าห่ม ปากก็สวดมนต์อยู่ตลอดเวลา จนจิตใจเราเริ่มสงบลง และในที่สุดผมก็หลับพลอยไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ้าว เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ เมื่อคืนนี้ คงหลับสนิทกันทุกคนละสิ เพราะว่าเหนื่อยกันทุกคนใช่ไหม
เฮ้ยผมว่าเกือบไปแล้วล่ะครับผอ.เมื่อวานนี้ ตอนผมกลับบ้านผมขับมอเตอร์ไซค์เกือบจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียวผอ.มีแมวจากที่ไหนก็ไม่รู้ครับวิ่งมาตัดหน้ารถผม ผมเสียหลักเกือบล้มลงบนถนนเลยครับ ตอนนั้นผมเสียหลักเกือบตกถนนเลยครับ ผมตกใจมากครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วล่ะครับ
จริงเหรอคะ ทีหลังอ่ะเต้ยก็ขับรถระวังระวังหน่อยนะ
ส่วนผมนะครับผอ.ผมก็เหมือนกันครับเมื่อคืนนี้ ผมรู้สึกแปลกๆครับมันเหมือนมีคนมาเดินอยู่แถวๆข้างบ้านของผม แล้วก็มีเสียงอะไรตกลงบนพื้นห้องด้านล่างเสียงดังสนั่นเลยพอผมลงมาดูก็ไม่เจอใคร มีแต่ลมแรง พัดมาครับ
แม็ก ป้าไม่เห็นมีใครนะ ลมก็ไม่แรงด้วย เมื่อคืนนี้ร้อนจะตาย
อุ๊ย งั้นเหรอป้า แล้วทำไมผมเห็นอย่างนั้นล่ะ
ใช่แม็ก ลุงน่ะร้อนมากนะลุงต้องลุกมาอาบน้ำ2-3 รอบกว่าจะนอนได้ร้อนมากเลยลมก็ไม่มี เอ็งฝันไปหรือเปล่า
ไม่นะป้า จริงๆนะฮะลุง เหมือนมีคนเดินแล้วก็มีอะไรตกลงมาที่ชั้นล่างของบ้านแล้วลมก็แรงมากครับ
เฮ้ยเขาบอกพวกเอ็งสองคนแล้วเมื่อวานนี่พวกเอ็งไปทำอะไรไว้หรือเปล่า ตอนนี้พวกเราเข้าป่าไปตัดหญ้าตัดต้นไม้น่ะ จอมปลวกไงพวกเอ็งไปขุดแล้วก็โยนทิ้งลงน้ำพี่ว่าเพราะจอมปลวกแง่ๆเลย
เฮ้ยพี่อ้วนคงไม่ใช่อะมั้ง
ไอ้เต้ยเอ็งไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่นะเว้ย
แต่ผมว่าผมคงจะเหนื่อยมากเมื่อวานนี้ก็เลยหูแว่ว ได้ยินเสียงคนเดินแล้วก็เสียงของตก
ก็น่าจะเป็นไปได้นะแต่ว่าไอ้ลมพัดนี่สิ มันมาได้ยังไง ลุงดีกับป้าสุรีบอกไม่มีลมพัดด้วย
เฮ้ยอย่าไปคิดมากนะขนาดผมรถเกือบตกถนนยังไม่คิดอะไรเลย
แหมไอ้เต้ย พูดแบบนี้มันคงไม่เชื่อแง่ๆเลย
เอาละเอาละทุกคนมาคุยเรื่องงานกันต่อแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันต่อเลยอย่าลืมเอาอุปกรณ์เครื่องมือของเราไปด้วยทุกคนนะ สำหรับป้าสุรีก็เตรียมน้ำไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อพวกลุงแล้วก็น้องๆเขาหิวน้ำเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะผอ.
นี่ไงวันนี้นะลุงเตรียมหินลับมีดมาด้วยนะพร้อมกับตะไบลับเลื่อยมาด้วยพร้อมเลย
ดีมากเลยลุงเตรียมพร้อมมากเดี๋ยวผมขึ้นต้นไม้เอง
ได้ครับ เดี๋ยวผมกับพี่เต้ยถางหญ้าอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ฝันต้นไม้เล็กเหมือนเดิมนะ
อ่ะงั้นก็ตกลงตามที่ว่ากัน อ่ะลุงก็ไม่ขัดใจอะนะจะเอาเงินก็เอาเหอะขอให้งานมาสำเร็จเรียบร้อยผ่านไปด้วยดีก็แล้วกันนะอ่ะ เตรียมตัวให้พร้อม
แม็กแม็กแม็กมานี่เร็วมาขุดจอมปลวกตรงนี้ด้วยมันใหญ่มากเลยนะ
ได้ครับ
แหมอีกแล้วไอ้สองตัวนี่เมื่อวานนี้ยังไม่เข็ดอีกเลย
ไม่เป็นไรมั้งแค่จอมปลวกเอง
ใช่ขุดไปโยนลงน้ำให้ปลากินให้หมดเลย
พี่เต้ยอะระวังนะผึ้งมาจากไหนอะระวังผึ้งต่อยนะ
เฮ้ย ผึ้งมาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลยบินกันหึงเลย
เห็นนั่นไงนั่นไงเอ็งไปทำลายจอมปลวกเจ้าที่เจ้าที่ก็เลยปล่อยผึ้งออกมาต่อยพวกเอ็งแล้วไง
มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวลุงก่อไฟไล่มันไปเอง
อ๋อลุงดีระวังไฟไหม้ป่าล่ะ
ครับผม เป็นยังไงมั่งอะเด็กสองคนนั่นอะผึ้งไปหมดแล้วหรือยัง
ไปแล้วลุง แม็ก เดี๋ยวเรามาทำลายจอมปลวกกันต่อเลยโทษฐานที่ให้ผึ้งออกมาต่อยพวกเรา จัดการมาให้เกลี้ยงเลย
เอาเลยพี่ พังมันให้หมดเลยโยนลงไปน้ำให้ปลากินให้หมดเลย
เจ้าที่ใช่ไหม นี่เป็นไง หมดแล้วไอ้จอมปลวกเจ้าที่นี่ขุดให้หมดเลย <laughs> ให้มันพังพินาศไปเลย
ไอ้เต้ยไก่แม็ก พวกเอ็งพังจอมปลวกเสร็จแล้วก็มาช่วยลุงสับกิ่งไม้ที่เจ้าอ้วนมันตัดลงมาทางด้านนี้หน่อยละเว้ย
ได้ครับลุง ไปพี่เต้ยไปช่วยลุงดีทางด้านโน้นกัน
ป้าสุรีคะช่วยเอาน้ำมาเสิร์ฟลุงกับพวกน้องๆทางนี้หน่อยจ้า
ค่ะผอ.
ลุงดี นี่มากินน้ำเย็นๆทางนี้แล้วก็เรียกพวกน้องๆน่ะมากินน้ำแล้วก็พักได้แล้ว วันนี้ พอแค่นี้ก่อนไหมเพราะอากาศมันร้อนเหลือเกินเดี๋ยวมาตัดต่อกันวันพรุ่งนี้นะ
ได้ครับเอาเด็กๆเก็บของแล้วก็มากินน้ำเย็นๆนะวันนี้พอแค่นี้ก่อน
แม็กเก็บของแล้วไปพัก กินน้ำกันดีกว่าน่า ดีไหม
ได้เลยครับพี่
เจ้าแม็กเจ้าเต้ยกินน้ำเสร็จแล้วเอาเครื่องมือมาให้ลุงทางนี้นะเดี๋ยวลุงจะเก็บไว้ใช้งานพรุ่งนี้ต่อ
ลุงก่อนที่ลุงจะเอาเครื่องมือไปเก็บอ่ะลุงช่วยเอาหินมาลับมีดในด้านคมที่ผมใช้ให้ด้วยนะ มันทื่อแล้วผมฟันต้นไม้ไม่เข้าเลยอ่ะ
ใช่ลุงของผมด้วยผมฟันกิ่งไม้จนแขนผมปวดไม้ยังไม่ขาดเลย
อะไรวะเด็กพวกนี้แหมยังหนุ่มยังแน่นทำงานแค่นี้บ่นซะแล้วได้ เดี๋ยวลุงจะไปรับให้
อ่ะ กินน้ำเย็นๆก่อนจะได้หายเหนื่อย กินแล้วก็เอามาวางไว้ให้ป้าตรงที่เดิมนะ เดี๋ยวป้าจะไปทำความสะอาดก่อนจ้ะ
ครับป้าเดี๋ยวพวกผมกินเสร็จแล้วผมจะยกไปไว้ที่เดิมครับ หลังจากที่วันนี้ได้ทำกิจกรรมภาคสนามร่วมกันเสร็จแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน พักผ่อนกันเหมือนเดิม ส่วนผมก็ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็ขึ้นนอนตามปกติแล้วครับ แต่วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมได้ยินเสียงดังประหลาดอีกครั้ง วันนี้เสียงประหลาดที่ผมได้ยินมันดังมากกว่าทุกวัน คล้ายกับมีใครตกลงมาจากตึกที่มีความสูงหลายชั้น และเสียงเดินก็ดังแรงมากด้วย ผมก็เดินลงมาดูบริเวณด้านล่างเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เจออะไรอีกเหมือนเดิมอ่ะ ผมจึงขึ้นไปนอนต่อ แล้วระหว่างที่ผมนอนหลับอยู่นั่น ผมก็ฝันไปว่า มีผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาว แต่ใบหน้าเลือนรางมองไม่ชัด ดวงตาของเธอสีแดงก่ำ เธอมองขึ้นมาที่หน้าต่างชั้นบน เธอชี้หน้าผม ด้วยความโกรธแค้น แล้วก็พูดขึ้นว่า
เอ็งไปทำลายที่ข้าสิงสถิตอยู่ทำไม ข้าไปทำอะไรให้พวกเอ็ง ข้าจะมาเอาชีวิตพวกเอ็งเพื่อแก้แค้น
ในความฝันตอนนั้นผมกลัวมากจนสั่นไปทั้งตัว ขนลุกเลย ยกโทษให้ผมเถอะผมไม่รู้จริงๆว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของท่านที่สิงสถิตอยู่ ผมยกมือไหว้ร้องขอชีวิตจากผู้หญิงในฝันคนนั้น จนผมสะดุ้งตื่น ตัวผมเต็มไปด้วยเหงื่อ และรู้สึกว่าผมเหนื่อยมาก และคืนนั้น ผมก็นอนไม่หลับอีกเลย เช้าขึ้น ผมมาทำงานตามปกติ ผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทั้งหมดให้กับทุกคนฟัง และทันใดนั้นเองเต้ยก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก เขาพูดขึ้นว่า สวัสดีครับทุกคน กำลังคุยอะไรกันอยู่ครับ
ก็เมื่อคืนนี้สิไอ้แม็กมันฝันเห็นผู้หญิงผมยาวหน้าตาน่ากลัวไปชี้หน้าขู่จะเอาชีวิตมันไง
ฮะ ทำไมฝันเหมือนกันกับผมเลยอ่ะ ในฝันอ่ะ เหมือนความจริงมากนะครับ
<laughs> ข้าว่าแล้วข้าเตือนแล้วก็ไม่เชื่อ ทีนี้พวกเองเชื่อข้าหรือยังล่ะฮะ
เชื่อแล้วครับพี่อ้วน ทีนี้ผมเห็นจอมปลวกที่ไหน ผมจะไม่ไปลบหลู่หรือว่าทำลายอีกแล้ว
เอางี้แล้วกันนะคะทุกคน วันนี้เราไม่ต้องไปปรับภูมิทัศน์กันแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญที่วัดใกล้ๆแถวนี้กัน เสร็จแล้วแม่กับเต้ยก็ไปไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางซะ จะได้สบายใจ
ดีเลยครับ ไม่งั้นคืนนี้ผมนอนไม่หลับอีกแน่เลย
ใช่ครับ หลังจากที่พวกเราไปทำบุญที่วัด ไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเสร็จ ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมา คิดในใจว่าต่อไปผมจะไม่ลบหลู่อะไรอีกแล้ว หลังจากที่ผมได้ไปทำบุญที่วัดมา และนับตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่ได้ยินเสียงประหลาด และผมก็ไม่ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดขาวนั่นอีกเลย ชีวิตไม่แน่นอน เราคิดว่าสิ่งที่เราทำไปในวันนั้นเป็นแค่ความสนุก แต่ถ้าเราไม่ฉุกคิด ไปทำบุญไปขอขมาไปไหว้กราบวิงวอนต่อเจ้าที่ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยก็ได้ ผีตีสามละครยูทูบชุด เรื่องยาวเขย่าขวัญ เรื่องคำเตือนจากเจ้าที่ จบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสาม โชคดี สวัสดีครับ